สวัสดีครับพบกับ พี เค ที Gamer วันนี้เราจะมา สอน ทำ เอ่อ อินโทร กัน สดๆร้อนๆ กลางแจ้งทุย เปิดมา เปิดสองจอ ช่างเมฟทุย อ่ามาแล้วนะ ตอนแรกมันจะไปอยู่ตรงนี้แบบงงอยู่แล้ววะทำไมครับ ให้คนจะเจอตรงนี้กดไปเลยอันนี้โปร สิบสามจุดศูนย์ นะ กดไปตรงนี้ที่ที่ที่เออแป๊บนึงนะ ลืมเพิ่ม ปั๊บ อ่าอันที่ผมใช้อยู่นั่น ก็คือเรื่องอะไรวะที่มันลงลงลงนะลง ไม่ใช่อันนี้เออนี่นะ สมมติอ่ะวางไว้ตรงนี้ อ่ะเขียนมาเลย k u k u y dot c h จุด c o m นะฮะนะ เสร็จแล้วอ่าง่ายๆที่ นี่ไง ปือฟิงงองแล้วก็จะไวคีย์บอร์ด แต่โอ้ยโคตรอัปลักษณ์เลยโอ้ย โอ้ยไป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  จงไปไป ไปไกลเกิน อืม เอออย่างแรกที่ผมชอบทำ คือเอาอันนี้ไว้ที่สาม เออรูปนะเออรูปนี้สำคัญ ถ้าไม่มีรูปคุณจะทำอะไรไม่ได้เลย ปั๊บ อ๋ออย่างเช่นผมใช้รูปนี้อ่ะ อ่ะ อืมมันจะไม่เห็นอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้กดตรงนี้ปุ๊บมันจะไม่เห็นเลยเออนี้จะไม่เห็นเลยแต่ก่อนที่คุณจะทำ คุณต้องปรับตรงนี้ให้เป็นสี แล้วตรงนี้นะให้ขึ้นสุด ก็มันตรงนี้นะฮะ คนก็เปิด ก็ออก แล้วมันยังไม่เห็นสีใช่ไหมฮะ ฟุบปึ๊บนี่ฮะนี่ฮะมันได้แล้วฮะ อย่างนี้ฮะเออ อืมแล้วก็กดไปตรงนี้นะฮะ ความมั่นใจเต็มเปี่ยมไปเลย เอากดผิดดิวะ กดตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ อืมปุ๊บ โอ้ฟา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  เอารูปเป็น เป็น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  อันนี้อันนี้อันนี้ จำตามจำได้จำได้จำจำได้กับบอลูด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 ู อีย้อนกลับโอ้โหนี่มัน นี่มันดึงกลับชัดๆไม่ใช่ย้อนกลับละ เกลียดมากเลยตอนเป็นแบบนี้เออ no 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 you don't no you don't อืม เข้าไปใหม่ เกลียด
แล้วก็รอแป๊บหนึ่งอ่ะ
ก่อนที่คุณจะดูคุณอย่าลืม กด follow up sub subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ใช่ไหมครับ โอเคคุณจะตายนะ โอเคไหม อืมโอเคตอบตกลงแล้วโอเคครับโอเคครับ เออเอง ผมจะตามเส้นนี้อ่ะโอเคได้แล้ว ตรงเส้น ปักโอเคตรงนี้นะ อ่ากดมาตรงนี้ แมวดีกว่าตอนแรกผมชอบอันนี้ชื่อฟับ F U E K fuck you to B B fuck you to be เป็น fuck to be นะฮะนี่ fuck to be นะนี่ fuck to be อืมนะเออเก็บ เอาไปเกินเลย ขี้เกียจกะเออแล้วก็เอา ตัวหนังสือลงมาเอานี่ลงมา อ๋อ ให้ตรงให้ตรงให้ตรง ปึ๊บอืม ปึ๊บมันจะไม่เห็นเลย fuck you too be นะ fuck you too be ไปคุณก็เอารูปไหนก็ได้นะ รูปนี้ก็ได้อ่าบางครั้งอาจจะซ้อนกัน นี่คือปัญหานะบางครั้งคุณอาจจะ ดึงผิดไปดึงอีกกันนึง ไม่ติดไม่ติดไม่ติด จะไม่ติดนะ จะไม่ติดอะไร หน้าปกยังไม่ได้กดตรงนี้นะฮะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว นี่ ไปปุ๊บ อืมทำไมกดไม่ติดวะ ป้อมนึงนะเดี๋ยวมาโอเคครับมาแล้วอืม หลังจากได้รู้มาว่าเขาให้มากด ตรงนี้แล้วก็มาปิดตรงนี้ ให้เป็นสกรีน แน่นอน แน่นอนนะว่ามันจะกลายเป็น fuck you too be บายละ เฟียวอันดับแรกผมจะใช้เน็ต เคครับอืม ผมจะได้รู้วิธีการทำไปอย่างยาวไกล อ่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ ซี เค ยู ทู ดี ไอ้ขวด เจอขวยนะฮะบาย บายครับบายยังไม่บายจริงหรอก <laughs> เราเล่น ไปเราไป เรามาดูกันก่อน ฟึบแล้วจะมี ไฟ ไอ้ก็มาให้โผล่มา เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไฟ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  เฮ้ยกลับไปใหม่กลับไปใหม่ ไอ้ ยา ไอ้ยาสวัสดีครับ งั้นก็ขอกระผมขอ อนุญาตปิดคลิปเลยเป็นทางการตั้งแต่วันนี้ไปละ อ๋อที่กดผิด stop คลิปเฉยไปละ